ท่านผู้ชมครับเป็น งานติดตั้งแบบมาราธอนหรือหินอีกคันหนึ่งครับสำหรับเจ้า Mitsubishi Triton ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รู้สึกว่าถ้าเราติดตั้งมาเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เนี่ยมันก็จะต่างตรงด้านหน้าอีกนั้น ออกไปอีกนะครับ เพราะว่าไอ้สเกิร์ตด้านหน้าหรือพลาสติกกันชนด้านหน้าเนี่ยเริ่มเหลื่อมล้ำไม่เท่ากัน พอไม่เท่ากันปั๊บเนี่ยเราก็ต้องปรับถาดใหม่นะเพื่อให้ได้ขอบที่ตำแหน่งที่สวยงาม มันก็เลยกลายเป็นงานที่ช้าเข้าไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้น ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่ก็ ลูกค้าต้องมาให้เร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าใช้เวลาน่าจะอาจจะถึง แปด ชั่วโมงเลยทีเดียวครับ ในงานติดตั้งแบบนี้นะครับ เพราะถ้าเร็วกว่านี้ งานจะเสียหายได้ครับหมายถึงว่าถ้าช่างเราทำเร็วมันจะส่งผลกับตัวรถท่านเองครับมันต้องใจเย็นๆมากๆเพราะว่ากรีดแล้วกรีดเลยแก้กลับไม่ได้มันก็เลยต้อง ช้าและได้กรีดได้นิดๆหน่อยๆแล้วก็ต้องกว่าจะปรับฐานได้เนี่ยใช้เวลา ค่อนข้างมากแต่คุ้มครับถามว่าคุ้มตรงไหนครับรถมิตซูบิชิมิตซูบิชิไททันเนี่ยนะครับ เป็นรถที่ออกด้านออกแบบ กันชนพลาสติกด้านหน้าเนี่ยสวยครับ ผมเองก็เห็นแล้วก็ไม่อยากเปลี่ยนเพราะนั้นแนวลูกค้าที่ชอบ สไตล์เดิมๆกันชนพลาสติกเดิมๆที่สวยและน้ำหนักเบา ต้องมาชมกันเลยครับว่าด้านหน้ามันสวยกว่าเดิมขนาดไหนครับสำหรับเจ้า Mitsubishi Triton ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือ Mitsubishi Triton ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับจะสังเกตได้ว่ามันจะมีหูลากที่เป็น แดงๆมาอย่างนี้เนี่ยนะครับ แต่ลากไม่ได้นะครับเป็นพลาสติกนะครับ น่าจะแต่งไว้เท่ๆสวยๆดูสะดุดลูกตามากกว่าแล้วก็เพิ่มความยาวเอากล้องมาตรงนี้กล้องมาใกล้ๆครับ ตรงนี้แหลมขึ้นมาครับ นะมีคิ้วตัวนี้ขึ้นมาอีกหนึ่งชิ้นนะครับ เท่าที่สังเกตจะมีอยู่ในพวก สี่ประตูนะครับเนี่ย จะออกมาตรงนี้พวกแคปจะออกมีตรงนี้แต่ถ้าหัวเดี่ยวจะไม่มีตรงนี้นะครับ ทีนี้ของเดิมเมื่อมัน อของเก่านะอีตัวหัวเดี่ยวเนี่ยตัวนี้ไม่มี มันมีช่วงนี้ช่วงนี้ก็ไม่เหมือนกันอีกนะครับ มันก็เลยต้องขยับไฟหลีดตัวนี้นะครับ หุบหุบเข้าไปอีกนะพอหุบเข้าไปอีกปุ๊บเนี่ยแน่นอนแล้วครับว่างาน งานเจ้าตัวปัญหาก็เลยต้องเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วครับแต่ปัญหาออกมาแล้วเนี่ยมันออกมาแล้วมันสวยก็โอเคครับเราก็รับได้ครับนะทั้งช่างติดตั้งแล้วก็ผู้ใช้ก็จะ happy ending ด้วยกันทั้งคู่ทั้งคู่นะแต่เพียงแต่ว่าเราก็จะยอมเหนื่อยหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับเพื่อความสวยงามรถป้ายแดงอย่างนี้เนี่ยนะครับ เราต้องยอมครับอ่ามาดูไฟหลีดนี่ครับเนี่ย เนี่ยตำแหน่งตำแหน่งนี้คือไฟหลีดของอลูมิเนียมของไฮวินเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าขอบเนี่ยจะต้องเข้ากันหมดเลยฮะเข้ากับตัวรถ เมื่อดูภาพแนวกว้างๆห่างออกไปเนี่ยจะเห็นว่ามันจะเข้ากันแบบสวยงามจริงอ่าซูมถอยออกไปเนี่ย จะเห็นว่ามันจะเข้ากับตัวรถได้ได้ดีมากๆเลยทีเดียวครับนะ นี่ครับมันจะแลดู สุดยอดจริงครับอ่ะทีนี้มาดู อ่าใกล้เข้าไปหน่อยครับ ก็มาอีกรอบหนึ่งนะ คราวนี้ปัญหาคำถามคือแล้ว เอ่อเครื่องบินมาพอดีเลยเดี๋ยวคำถามก็คือแล้วเราจะ นำขา ปลดเกียร์ฟรีวินยังไงเนี่ยมันไม่มีที่จะล้วง ไม่มีที่จะดึงปลดเกียร์ฟรีได้เลยเราก็เมื่อมือมีไม่มีเกียร์ฟรีเราก็ดึงเชือกเปล่าๆออกมาไม่ได้นะครับต้องคลายด้วยรีโมทคลายด้วยไฟฟ้าเท่านั้นครับก็จะส่งผลให้ แบตเตอรี่แทนที่จะอยู่ได้นานๆก็จะหมดเร็วขึ้นนะครับ เราก็เลยแปลงเจ้าขาตัวนี้เป็นอีกแบบหนึ่งที่ไม่เหมือนกันอีกนะก็คือตัวนี้ครับกล้องตัวนี้มาใกล้ๆครับ นี่ฮะ นี่คือขาปลดเกียร์ฟรีของวินนะครับ นะมันทำงานยังไงอ่าอ่าฟรียังไงครับอ่าเราก็ดึงเข้าไปนะฮะ นะแล้วก็ ออกมาอย่างนี้นะครับสองมือครับ ช่วยกัน นะแค่นี้มันก็จะเป็นล็อกแล้วอ่ะล็อกแล้วเราก็กดรีโมทดีครับ อ่ะสักครู่เดี๋ยวหารีโมทก่อน ข้อสำคัญในการที่จะล็อกเกียร์ตัวนี้เนี่ยครับ จะต้องล็อกให้สุดนะครับเพราะว่าถ้าล็อกไม่สุดนะครับเฟืองอยู่อย่างนี้ เวลาล็อกสุดก็คืออยู่ตำแหน่งนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเราล็อกไม่สุดมันก็จะอยู่แค่นี้ก็จะส่งให้ช่วงนี้รูดนะครับถ้าฝาของเฟืองตัวล็อกเกียร์รูด แสดงว่าลูกค้า ล็อกไม่สุดนะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าอันนี้คือสุดแล้วนะครับ วิธีดูนะครับ กล้องมาใกล้จะเห็นว่ามันจะมองเห็นขาด้านในตรงนี้นะครับกล้องอาจจะลำบากนิดนึงแต่เจ้าของรถน่าจะไม่มีปัญหาครับนะเราก็ต้องโยกมาตำแหน่งให้เกียร์เนี่ยตรงนี้ดึงมาให้สุดนะครับ นี่เห็นขาไหมฮะขาที่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวคันต่อไปเดี๋ยวจะทำเป็นสีให้เห็นขึ้นนะครับตอนนี้สีดำอาจจะมองยากนิดนึง อาจจะเป็นสีแดงอะไรพวกนี้นะนี่คือตำแหน่งสุดชี้มาอย่างนี้นะครับกล้องอาจจะมองไม่เห็น แล้วฟรีล่ะฟรีเราดันกลับไปฮะ เนี่ย ดันกลับไปนิดนึงอ่านี่อ่าโอเคแล้วก็ดึงนะดึง จะเห็นว่าขาก็จะย้ายไปตรงกันข้ามนะชี้ไปทางด้านนู้น ชี้ไปอย่างนี้นะครับอ่าอันนี้คือฟรีฟรียัง นี่ฟรีแล้วนะครับนะทีนี้ การใช้ ฟรีเรียบร้อยเราก็ตำแหน่งเรามาดูตำแหน่งว่าเสียบปลั๊กรีโมทตรงไหนก็คือตรงนี้ครับ นะปลั๊กรีโมทเรามาอยู่ไว้ข้างๆป้ายแบบนี้เนี่ยนะครับนะแล้วเราก็เสียบเข้าไปนะถ้าเราไม่ไม่มองก็เราก็หมุนอย่างเออถ้าตรงก็มันก็จะตรงเลยแต่ถ้าไม่ตรงสมมติว่าเราบิดอย่างเงี้ยมันจะไม่เข้าเราค่อยๆหมุนหานะครับหมุนหาปุ๊บน่ะเนี่ยเจอละก็มันต้องใช้สายตาเลยเลยก็จะอยู่สภาพนี้ นะเสร็จแล้วเราก็เอา ไม่ต้องล็อกนะครับไอตัวล็อกตรงนี้ไม่ต้องล็อกนะครับเพราะว่าเพื่อให้มันหลุดได้ นะเพื่อ ไปโดนอะไรเราเยอะอย่างเงี้ยมันจะได้หลุดได้ถ้าเราไปล็อกตรงเนี้ย เดี๋ยวปลั๊กเนี่ยเราดึงแรงเนี่ยยังไงก็ทนแรงคนไม่ได้ก็จะหลุดมาเป็นยวงเลยนะมันไม่ต้องไปล็อกตัวนี้นะครับนะหมุนหายแบบเนี้ยแล้วก็ล็อกแล้วก็นำสายไฟของรีโมทไปคล้องไว้บน บนฝากระโปรงที่ปัดน้ำฝนนะลอยไว้ไม่ให้มันตกลง ลงมาด้านล่างนะกัน เดี๋ยวตกมาเรามองไม่เห็นนะครับแต่เราก็เริ่มกดไปครับอ่ะนี่ ตามปกติครับ in คือกดเข้า out คือกดออกกดแล้วเข้าดูนะครับ นี่อ่ะกล้องมาใกล้ พอใกล้ๆเราก็เบาก่อนนะฮะเราก็กดแต่งเอาฮะ อ่านี่ แล้วก็บิดนิดนึง นะฮะเราคลายออกก่อนย้ายไปไว้ฝั่งนี้ระวังมือนะครับอย่าไปจับตรงนี้นะครับเดี๋ยวมือแตกนะครับ นะฮะ อย่างนี้นะฮะ เรียบร้อยนี่ก็คือเป็นอันว่าเสร็จพิธี นะ ก็ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับก็ไม่ได้ค่อยไม่ได้ใช้ก็เอา cable tie มัดไว้นะมันจะได้ไม่ก้องแก้งก้องแก้งดังและเสียงดังอะไรเงี้ย แล้วก็รีโมทไร้สายครับเดี๋ยวสักครู่ครับ รีโมทไร้สายจะมีสองชิ้นนะครับ จะมีสองชิ้นตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวรับ แล้วก็ตัวนี้ตัวส่งนะ ด้านหลังมันจะมีเลขนะมันจะมีเลขนะฮะ เลขตัวนี้ต้องตรงกันนะครับอันนี้สลับตัวแทนจำหน่ายครับกรณีมีตัวนี้หลายตัว สลับไม่ได้นะครับคู่ใครคู่มันนะครับเลขต้องตรงกันไม่งั้นใช้ไม่ได้นะครับนะอ่ะแล้วตัวนี้เสียบยังไงเราก็มาเสียบตัวรับก่อนก่อนอื่นต้องเสียบตัวรับตัวนี้ก่อนนะครับ ก็มาใกล้ๆตัวรับก็จะเหมือนรีโมทสายนะครับปลั๊กตัวนี้นะครับนะ หมุนหานิดหนึ่งล็อก นะนี่คือตัวรับล็อกไปเรียบร้อยแล้วแล้วเราถ้าเราใช้ แนะนำอย่าปล่อยให้มันแกว่งไปแกว่งมานะครับหา cable tie มัดไว้นะครับ นะพอจบทริปแล้วก็นำออกเพราะว่าไม่แนะนำให้แช่ไว้นะครับไม่กดไม่แนะนำให้เสียบรีโมทไร้สายคาไว้นะครับเพราะว่า รีโมทไร้สายเหมือนมันถึงมันจะซีลกันน้ำอย่างดีนะครับแต่ว่ามันเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะอิเล็กทรอนิกส์ก็มีโอกาสร้อนชื้นอากาศบ้านเรานะครับ นะมันร้อนชื้นร้อนชื้นก็ไม่แนะนำให้ อ่า เสียบคาไว้นะครับแต่ว่ามันก็มีสวิตช์ตรงนี้นะครับปิดเปิดตรงนี้ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวลองกดนะเดี๋ยวอ่ามันเขียนว่า on นะน่าจะเป็นไฟมากกว่าเดี๋ยวโทษเดี๋ยวลองดูนะตรงนี้ผมเพิ่งสังเกตนะฮะ กดรีโมทค้างไว้นะครับจนกว่าไฟตรงนี้จะติดนะครับ กดค้างไว้อย่างเงี้ยฮะจิกๆนิดนึงอ่าไฟติดแล้วไฟติดแล้วเนี่ยถ้าเราดูมองที่เชือกเนี่ยมันจมเนี่ยก็อย่ากดคาดตรงนี้คาดเด็ดขาดนะเอาอย่างเดียวเท่านั้นนะ ถ้ากดอินนี่กระชากเข้าไปเนี่ยเชือกเหน็บแน่นอนครับนะไม่น่าไม่เสียหายแต่ว่าเหน็บตัวจะทำให้ดึงเชือกไม่ออกไม่ได้ ถ้าเหน็บเราก็ต้องหาต้นไม้แล้วครับหรือไม่ก็หารถอีกคันมาดึงตรงตะขอนี้ออกไปนะครับกดออกนะครับ อ่านี่กดออกไปแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ อ่านี่แล้วก็กดเข้า เดี๋ยวดูว่ามีไฟติดป่ะนะ ไฟติดแล้วเขียนว่าออนไว้ทำไมนี่อันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่แต่ไม่ต้องทำอะไรแล้วฮะถ้าอย่างนี้เป็นอันว่าเรียบร้อยสำหรับ Mitsubishi Triton วิธีบำรุงรักษา ของเจ้าตัววินเนี่ยนะครับ รุ่นนี้เป็น Hi-Winch พี เอส เก้าพันห้าร้อย Heavy Duty นะครับซึ่งมอเตอร์ไอ้เจ้ารุ่นนี้มีข้อดีก็คือ อ่ามันจะเป็นสีทองข้างในเป็นทองเหลืองนะเป็น เรียกว่าเป็นของเกรดสูงค่อนข้างมีเกรดเลยทีเดียวครับอยู่ในมอเตอร์ที่แพงๆนะครับ โอกาสถ่านก็จะตายยากมากเลยทีเดียวครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับ ถ้าเราไม่ค่อยได้ใช้เรามีวิธีบำรุงรักษาอย่างไรนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ถ้าเราไปล้างรถมาแล้วก็คิดว่าเชือกเนี่ยน่าจะเปียกอย่างแน่นอนนะครับนะให้วิธีให้ใช้ปลดเกียร์ฟรีนะปลดเกียร์ฟรีแล้วดึงเชือกออกมาให้หมด โดยที่ไม่ต้องปลดออกมาจากข้างในนะครับ นะแล้วเราก็ไปกองไว้บนฝากระโปรงในที่ร่มนะครับนะในที่ร่มหรือจะกองตรงไหนก็ได้ พยายามอย่าให้โดนแดดเพราะโดนแดดแล้วมันซีดนะครับ ไม่สวยนะมันจะสีมันจะซีดด้วย แล้วก็ อายุการใช้งานก็อาจจะสั้นลงได้ เพราะว่า มันเป็นโพลิเมอร์ครับพวกนี้นะฮะก็คือยางนะครับ ยางผสมเลยนะฮะแต่มันเหนียวยิ่งดึงยิ่งเหนียวนะครับ รับได้ประมาณห้าตันนะครับ ทีนี้ ถ้าเราไปจมหนักๆเกินห้าตันแนะนำให้ใช้รอกทดนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเชือกขาดนะจริงๆถ้ามันจมนะวิธีวิธีดูว่า หนักไม่หนักนะท่านผู้ชมครับให้ดูที่ล้อหนึ่งที่จุดที่หนึ่งคือดูที่ล้อ ถ้าล้อจมมาในขี้ดินมากๆเกินครึ่งล้อเมื่อไหร่นะครับ ไอ้เจ้ากันชนพลาสติกตัวเนี้ยข้างหน้าพวกนี้นะมันจะดันดินนะครับนะมันจะดันขี้ดิน ถ้าขี้ดินดันเป็นถึงนี่เมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยนะครับ แนะนำให้ ใช้รอกเลยครับอ่ามีโอกาสนะครับ พยายามใช้รอกดึงไว้นะรอกมาเกี่ยวใต้ล่างอีกทีหนึ่งไม่ใช่เกี่ยวกับตรงสีแดงนี่นะครับ นะอ่าแค่นี้เองฮะหรือเดือนสองสามเดือนดึงสักครั้งหนึ่งกดเข้ากดออกบ้าง เพื่อจะเราเราจะได้ให้มันจะได้เอ็กซ์ไซส์บ้างฮะ มันจะได้สะดุ้งบ้างครับนะไม่ใช่ว่าไม่เคยกดเลยเลยเวลาจะใช้ในป่าเนี่ยซึ่งลูกค้าหลายท่านเนี่ยเคยใช้ยี่ห้ออื่นบอกโอ้โห ติดมา ไม่ได้ไม่ได้กดเลยครับ แต่ไปถึงเวลาจะใช้ใช้ไม่ได้อย่างเงี้ยเสียอารมณ์แย่เลยฮะแล้วเพราะฉะนั้นแนะนำให้ก่อนออกทริป กดเล่นบ้างครับ ก่อนออกเช็คนิดนึงนะแค่นี้เองฮะครับคุณครับ